สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับขอบคุณสำหรับท่านที่ได้กดติดตามแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเอาไว้แล้วนะครับก็ขอให้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันไปนานๆนะครับผมก็จะได้นำเรื่องดีๆมาเล่าต่อไปเรื่อยๆนะครับเราได้พูดถึงเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกนานพอสมควร เกือบจะเป็น ร้อยคลิปแล้วนะครับเรียกว่าเกินร้อยแล้วล่ะจะว่าจริงเรื่องที่นำมาเล่าจากพระไตรปิฎกนะครับแต่จะมีสักกี่ท่านหรือว่าผมเองก็ยังไม่เคยนำเรื่องพระไตรปิฎกจริงๆมาเล่าให้ฟังเลยนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการเกิดขึ้น ของพระไตรปิฎกและอะไรคือความหมายของคำว่าไตรปิฎกและก็ไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์หลักของพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในนิกายเถรวาทนั้นหรือในประเทศไทยนั้นเนี่ยได้บรรจุเรื่องอะไรเอาไว้บ้างและทำไมพระไตรปิฎกจึงถือว่าเป็นธรรมนูญเป็นคัมภีร์หลักของ คำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไปนี้จะเป็นเรื่องและก็เป็นสาระของการเกิดขึ้นของพระไตรปิฎกขอทุกท่านได้โปรดติดตามไปเรื่อยๆแล้วท่านจะรู้ว่า ทำไม ทุกเรื่องจึงต้องเล่ามาจากพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีโดยภาษาบาลีเนี่ยเขียนว่าติปิตกะติปิตกะก็คือตอเต่าสระอิปอปาสระอิ ตอปตักแล้วก็กอไก่หรือตอนหลังก็เขียนว่าเตปิตกะก็เป็นเตปิฎกถ้าอ่านเป็นภาษาไทยนะครับตามภาษาบาลีตามหลักไวยากรณ์เนี่ยเขาเอาสระอิมาเป็นสระเอได้ก็เลยเป็นเตปิตกะนะครับทีนี้เรามาดูภาษาสันสกฤตนะครับภาษาสันสกฤตเนี่ยเขาเขียนว่าตริปิตกะก็คือตอเต่ารอเรือสระอิปอปาสระอิตอปตักหรือดอชดานะดอชดาน่าจะเป็นดอชดานะครับแล้วก็กอไก่อ่านว่าตริ ปิตกะซึ่งต่อมาได้แผลงเป็น ไตรปิฎกนั่นเองนะครับที่เรียกตรงๆก็คือไตรปิฎกนั่นเองนะครับติตัวนี้ตามภาษาบาลีเขาแปลว่า3นะครับแปลว่า3ส่วนคำแปลเดี๋ยวเราค่อยดูไปเป็นลำดับนะครับตริปิฎกะหรือไตรปิฎกเนี่ยเป็นคัมภีร์ซึ่งบรรจุคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งพอจะเทียบได้กับคัมภีร์ไบเบิลของคริสตศาสนาคัมภีร์กุรอานของศาสนาอิสลามและคัมภีร์เวทของศาสนาฮินดูคำว่าปิฎกะปิฎกะก็คือปอปาสระอิตอปตักกอไก่นะครับแปลว่ากระเช้าหรือตะกร้าคำว่าติหรือเตหรือไตรแปลว่าสามฉะนั้นไตรปิฎกซึ่งเป็นคำในปัจจุบันที่เราพูดกันจนคุ้นปากนั้นจึงแปลว่าตะกร้าสามใบตะกร้าสามใบนะซึ่งแปลว่าตะกร้าซึ่ง ก็เอาไว้บรรจุสิ่งของนั่นเองนะครับทีนี้พระไตรปิฎกในความหมายของคำว่าตะกร้าสามใบนั้นก็มีอยู่ว่าตะกร้าใบที่หนึ่งได้บรรจุพระวินัยปิฎกซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าด้วยระเบียบวินัยสำหรับพระภิกษุและก็ภิกษุณีนี่คือพระวินัยปิฎกนะครับตะกร้าใบที่สองบรรจุไว้ด้วยพระสุตตันตปิฎกซึ่งว่าด้วยคำสอนด้านศีลธรรมและปรัชญาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่บุคคลประเภทต่างๆในเวลาและสถานที่ต่างๆกันนี่ตะกร้าใบที่สองนะครับตะกร้าใบที่สามบรรจุอภิธรรมปิฎกซึ่งก็คือคำสอนด้านจิตวิทยาและอภิปรัชญาในพระพุทธศาสนาเรียกว่าทั้งสามส่วนเนี่ยหรือสามตะกร้านี้ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นนะครับตะกร้าใบที่หนึ่งนั้นเป็นเรื่องกฎเรื่องระเบียบตะกร้าใบที่สองนั้นเป็นเรื่องพระธรรมเป็นเรื่องการประกาศพระศาสนาส่วนตะกร้าใบที่สามเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของอภิธรรมก็คือธรรมะที่เกี่ยวข้องกับจิตนะครับซึ่งถือว่าเป็นอภิปรัชญาก็คือเป็นความรู้ที่ลึกซึ้ง และก็เข้าใจค่อนข้างยากก็ถือว่าเป็นลำดับไปนะพระวินัยปิฎกก็เป็นบรรทัดฐานในเบื้องต้นพระธรรมก็เป็นบรรทัดฐานในท่ามกลางส่วนบรรทัดฐานในเบื้องสูงขึ้นไปก็คือพระอภิธรรมพระไตรปิฎกของนิกายเถรวาทก็คือนิกายใหญ่ๆของพุทธศาสนาเนี่ยแบ่งออกเป็น2นิกายนะฮะหนึ่งก็คือนิกายมหายานยานใหญ่นะฮะสองก็คือนิกายเถรวาทนะครับนิกายมหายานเนี่ยส่วนมากก็จะเจริญรุ่งเรืองในกลุ่มประเทศจีนนะครับในเวียดนามในญี่ปุ่นในโซนต่างประเทศนะครับส่วนนิกายเถรวาทนี้ก็จะเจริญ ในประเทศไทย ในพม่า ใน ศรีลังกานะครับยกตัวอย่างให้เข้าใจได้ง่ายๆพระไตรปิฎกของนิกายเถรวาทเนี่ยถือว่าเป็นฉบับที่สมบูรณ์ที่สุดและก็เก่าแก่ที่สุดเขียนไว้ด้วยภาษาบาลีหรือเรียกว่าภาษามคธีซึ่งเป็นภาษาของชาวแคว้นมคธซึ่งตามประวัติศาสตร์ก็เชื่อกันว่าเป็นภาษาซึ่งใช้กันอย่างแพร่หลายในแคว้นมคธและในแคว้นโกศลซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในรัฐพิหารและ รัฐอุตตรประเทศในอินเดียปัจจุบันในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยภาษานี้ซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าภาษานี้เนี่ยมันคือภาษาบาลีในปัจจุบันนี้หรือเปล่านักปราชญ์ทั้งตะวันตกตะวันออกก็ยังถกเถียงกันอยู่นะฮะซึ่งเราจะไม่ถกเถียงกับเขาครับเพราะว่าตอนนี้เราก็อยากรู้ว่าพระไตรปิฎกเนี่ยที่บรรจุด้วยภาษาบาลีแต่ว่าเป็นคำสอนอะไรอย่างไรเนี่ยเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ต้องไปถกเถียงครับพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องเถียงลงมือปฏิบัติเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ฉบับบาลีเนี่ยพิมพ์ที่พิมพ์ด้วยอักษรไทยนะฮะฉบับบาลีที่พิมพ์ด้วยอักษรไทยเนี่ยมีอยู่45เล่ม นะครับซึ่ง ก็พยายามที่จะใช้การแบ่งเป็น45เล่มเนี่ยก็เท่ากับเวลา45ปีที่พระพุทธองค์ได้ประกาศเผยแพร่พระพุทธศาสนาจนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ตรัสรู้จนถึงพระนิพพานแยกเป็นวินัยปิฎกเนี่ย8เล่มนะครับพระสุตตันตปิฎก25เล่มและก็พระอภิธรรมปิฎกนั้น12เล่มนะครับ พระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีของประเทศฝ่ายเถรวาททั้งหมดอันนี้ก็คือนิกายเถรวาทของพุทธศาสนานะฮะก็คืออยู่ในศรีลังกาพม่า หรือเมียนมาในปัจจุบันประเทศไทยเขมร ลาวได้ต้นฉบับมาจากไหนครับต้นฉบับเนี่ยมาจากศรีลังกาจากลังกาหรือว่าศรีลังกาในปัจจุบันแล้วก็มีข้อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระไตรปิฎกภาษาไทยซึ่งแปลจากภาษาบาลี ได้พิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2,500 มีจำนวนรวมทั้งหมด 80 เล่ม ซึ่งก็เท่ากับพระชนมายุของพระพุทธเจ้าที่บังเกิดขึ้นในโลกของเรานะครับ ตั้งแต่เกิดขึ้นจนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเนี่ยมีอายุ 80 ปีนะครับ ซึ่งกรมการศาสนาเป็นผู้จัดพิมพ์เป็นที่ระลึกในคราวฉลอง 25 พุทธศตวรรษก็คือว่า 2,500 ปีกึ่งพุทธกาลของพระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นมีการเชื่อกันว่าจะมีอายุยืนยาวถึง 5,000 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ 2,500 ปีกึ่งพุทธกาล ก็เลยมีการเฉลิมฉลอง ดังนั้นพระไตรปิฎกในประเทศไทยก็จัดพิมพ์ขึ้นครั้งแรกนะครับจำนวน 80 เล่มด้วยกันในปี 2500 หรือในปีครบ 25 พุทธศตวรรษนะครับ นอกจากพระไตรปิฎกภาษาบาลีแล้วก็ยังมีพระไตรปิฎกภาษาสันสกฤต สันสกฤตแบบบริสุทธิ์เลยนะครับ แล้วก็ภาษาสันสกฤตแบบผสม ก็คือถูกแปลไปเป็นหลายภาษานะครับ มีภาษาตุรกีนะครับ ภาษาโอ้โหหลายภาษานะครับนะมีภาษาตุรกีก็มีภาษาสิงหลานก็มีภาษาเออกูริชก็มีนะครับ ซึ่งทั้ง3ภาษานี้ก็อยู่ในเอเชียกลางซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนภาษาจีนและก็ภาษาทิเบตนะปิฎกภาษาต่างๆเหล่านี้ไม่มีครบบริบูรณ์เหมือนกับไตรปิฎกภาษาบาลี มีเฉพาะบางเรื่องบางตอนเท่านั้น เดิมทีเดียวเนี่ยก็อาจจะมีครบบริบูรณ์ครับ แต่อาจจะสูญหายไปบ้างตามกาลเวลาตามการเกิดขึ้นของพระไตรปิฎกและก็การผ่านกาลเวลา ผ่านศึกสงคราม ผ่านการเจริญรุ่งเรือง ผ่านการล่มสลาย ก็ทำให้พระไตรปิฎกอยู่ไม่ครบ หมายถึงว่าที่เป็นหนังสือนะครับ ที่เป็นเล่มนะฮะอยู่ไม่ครบ ส่วนมากก็เป็นของนิกายมหายานที่นับถือกันนะครับ คราวนี้มาถึงคำถามที่ว่าแล้วพระไตรปิฎกเนี่ยเกิดขึ้น เมื่อไหร่ ในปัจจุบันนี้นะครับมี ที่มีไม่ครบหลักฐานต่างๆ ก็แสดงไว้ในบรรดาปิฎกทั้ง3เนี่ยวินัยปิฎกและสุตตันตปิฎกเนี่ยเก่าแก่กว่าพระอภิธรรมปิฎก และก็มีอยู่ในนามของพระธรรมวินัย แม้ในสมัยที่พุทธเจ้ายังทรงมีพระชนอยู่ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมหรือทรงบัญญัติพระวินัยที่ไหนเมื่อใด พระสาวกที่ได้ยินได้ฟังก็จะจดจำไว้ แล้วก็ถ่ายทอดให้ศิษย์ด้วยวาจา ยังไม่มีการจารึกเป็นอักษร ความจริงในสมัยพุทธกาลมีการใช้ภาษาอักษรกันแล้ว แต่เหตุที่ไม่มีการบันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้าลงเป็นตัวอักษร คงจะเนื่องมาจากความเชื่อถือของคนอินเดียในสมัยนั้น ที่นิยมท่องจำคำสอนทางศาสนาด้วยใจ แล้วก็ถ่ายทอดให้คนอื่นด้วยปาก เพราะเห็นว่าคำสอนทางศาสนาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควรอยู่ในใจและถ่ายทอดด้วยใจ ไม่ควรให้ไปอยู่ในวัตถุภายนอก ซึ่งอาจจะสูญหายได้ด้วยภัยต่างๆ ในพระสูตรหลายพระสูตรนะครับ ในพระสุตตปิฎกเนี่ยมีการจำแนกวิธีการศึกษาเล่าเรียนไว้ 5 ประการด้วยกัน คือสุตตะ การฟังซึ่งไม่มีการเขียน ทัตตะ การทรงจำไว้ วัจสาปริจิตา การท่องจำได้คล่องปาก มนสานุเปกิตา เพ่งพิจารณาความหมายด้วยใจ ทิฏฐิยาสุปฏิวิธา เข้าใจความหมายทะลุปรุโปร่งนี่เป็นวิธีครับ วิธีเรียนพระไตรปิฎก วิธี รู้พระไตรปิฎก วิธีทรงจำพระไตรปิฎกนะครับ ก็มี 5 ประการตามที่กล่าวมานะครับ แม้เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว การศึกษาและการถ่ายทอดพระธรรมวินัยก็คงกระทำกัน โดยวิธีจำและวาจา ก็คือจำแล้วก็บอกกันนะครับ แต่เนื่องจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงไว้ตลอดระยะเวลา 45 ปีคงมีมากมายเกินความสามารถของคนคนเดียวที่จะจดจำได้หมด จึงมีการแบ่งหน้าที่กันในระหว่างพระสงฆ์ให้ภิกษุบางรูปเป็นผู้ท่องจำพระวินัย เป็นผู้เชี่ยวชาญทางพระวินัย เรียกว่าพระวินัยธร ให้ภิกษุบางรูปเป็นผู้จำพระสูตรท่องจำพระสูตร เรียกว่าพระธรรมธร แม้ผู้ที่จำพระสูตรก็จะแบ่งออกเป็นสองพวก คือทีฆะภานะและผู้ที่ท่องก็คือผู้ที่ท่องพระสูตรยาวๆ แล้วก็มัชฌิมะภานะหรือภานกะนะฮะ เป็นผู้จำพระสูตรขนาดกลาง การศึกษาพระธรรมวินัยคงมีมาในรูปมุขปาฐะก็คือการบอกกันต่อหน้านะครับ โดยใช้วาจาและก็การท่องจำมาเป็นเวลาช้านาน ตามหลักฐานของฝ่ายลังกาคือ หลักฐานที่อยู่ในประเทศศรีลังกานะครับ เท่าที่ปรากฏในคัมภีร์ทีปวังสะซึ่งเป็นชื่อคัมภีร์หนึ่งนะครับ แต่งประมาณปีคศ 400 นะครับ พระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาได้รับการจารึกลงเป็นตัวอักษรในใบลานครั้งแรกในศรีลังกาในรัชสมัยพระเจ้าวัตคามินีอภัย ซึ่งก็อยู่ประมาณคริสตศักราชหรือก่อนที่คริสตศักราชจะเกิดขึ้นนะครับ 103 ปีในการทำสังคายนาซึ่งทางฝ่ายเถรวาทถือว่าเป็นครั้งที่ 4 3 ครั้งแรกนั้นกระทำในประเทศอินเดียนะครับ ครั้งที่ 4 ทำในประเทศศรีลังกา ถ้าข้อความในทีปวังสะเป็นความจริง เราก็อาจจะถือได้ว่าพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถาได้รับการเขียนลงในใบลานครั้งแรกเมื่อประมาณ 500 ปี หลังจากพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานหรือประมาณ 2,000 ปีมาแล้ว
2,000
563 ปีด้วยนะครับถ้าพูดถึงนับจนถึงปีปัจจุบันนี้ตามหลักฐานทางฝ่ายอินเดียการทำสังคายนาซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 4 นั้นเนี่ยได้แก่สังคายนาที่จัดทำขึ้นโดยชื่อว่าพระที่ชื่อว่าปารสวะภายในการอุปถัมภ์ของพระเจ้ากนิสกะกษัตริย์เผ่าสากยะหรือตุรุสกะ ซึ่งมีอำนาจครอบครองอินเดียภาคเหนือภาคตะวันตกถึงอัฟกานิสถานในปัจจุบันตลอดขึ้นไปถึงเอเชียกลางด้วยนะครับคัมภีร์ฝ่ายทิเบตและบันทึกของพระสมณทูตหยวนฉวางหรือเฮียนจังซึ่งเดินทางไปอินเดียในคริสตศตวรรษที่ 7เนี่ยต่างก็พูดถึงการทำสังคายนาครั้งนี้งานสำคัญของการทำสังคายนาครั้งนี้คือครั้งที่ 4 นี้ก็คือ การชุมนุมพระสงฆ์ทั้ง 18 นิกายซึ่งมีอยู่ในสมัยนั้นแต่งอรรถกถาและก็ทำการอธิบายพระไตรปิฎกจารึกลงไว้ในแผ่นทองแดงแล้วเอาบรรจุไว้ในพระเจดีย์แห่งหนึ่งซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนักโบราณคดีกำลังขุดค้นหาแผ่นทองแดงดังกล่าวแต่ก็ยังไม่พบครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกที่มีการจารึกคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาลงเป็นตัวอักษรในอินเดียแต่ก็เป็นการกระทำที่ศรีลังกาเพราะสังคายนาครั้งนี้กระทำในราวปีคริสตศักราชที่ 100เรื่องราวความเป็นมาของพระไตรปิฎกนะครับน่าจะต้องกล่าวกันให้ยืดยาวพอสมควรในเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่าพระไตรปิฎกเนี่ยเป็นคัมภีร์หลักของพระพุทธศาสนาได้อย่างไรแล้วก็เป็นแบบไหนแล้วก็เชื่อถือได้หรือว่าอะไรได้อย่างไรแค่ไหนนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี่มีหลายคนก็ไม่เชื่อพระไตรปิฎกมีหลายคนก็เอาพระไตรปิฎกมาอ้างว่าถ้าอะไรนอกเหนือพระไตรปิฎกก็ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าทำนองนี้นะครับซึ่งเราเป็นชาวพุทธแน่นอนครับต้องทำความเข้าใจแต่เพื่อไม่ให้คลิปแต่ละคลิปเนี่ยยืดยาวเกินไปก็ขอให้ท่านโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเพื่อให้ได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับสวัสดีครับ